ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคุณหน่อยนวรัตน์นะคะ แล้วก็คุณชนะชัย ใจประเสริฐนะคะ ที่ได้สูญเสียบุตรชายอันเป็นที่รัก หรือน้องบอล พรณรงค์ สังประเสริฐนะคะ เปรียบได้ว่าเป็นน้องชายของเต้ยเลยทีเดียว ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางอาหน่อยแล้วก็อาชัยด้วยนะคะ เอาแบบไม่เป็นทางการเลยละกัน ก็คือคนลูกทุ่ง เต้ยขออนุญาตแจ้งข่าวเนาะ กำหนดสวดอภิธรรมของน้องจะมีขึ้น 5 วันด้วยกันค่ะ วันนี้มีพิธีรดน้ำศพตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ แล้วก็จะมีการสวดอภิธรรมทั้งหมด 5 วัน ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 13 มิถุนายน ในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีของทุกวันที่วัดบางพูดใน ปากเกร็ด นนทบุรี ศาลา 3 เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวลูกทุ่ง ร่วมไว้อาลัย ร่วมส่งดวงวิญญาณน้อง ร่วมสวดอภิธรรม ให้น้องไปสู่สัมปรายภพ กำหนดฌาปนกิจจะมีขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายน ในเวลา 17 นาฬิกานะคะ ยังไงก็ขอให้น้องบอลไปสู่สัมปรายภพนะคะ ห้องข่าวคนลูกทุ่งศรีสุดาชาแนลค่ะ